สวัสดีค่ะ คุณยายจูลี่มีสาระค่ะ วันนี้ยายจูลี่จะมาทำครีมกล้วยน้ำผึ้งพอกหน้าค่ะ ก็ได้กล้วยมา1หวีก่อนที่จะเอาไปปิ้งเนาะ ก็แบ่งออกมาค่ะ 1ชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำผึ้งค่ะ ก็จะเป็นครีมกล้วยน้ำผึ้งนะคะ พอเอากล้วยกับน้ำผึ้งมาก็ไปบดเลยค่ะ จะบดด้วยวิธีไหนก็ได้ค่ะ แต่ยายจูลี่ใช้วิธีบดในกระชอนค่ะ เพราะวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เนื้อครีมเนี่ยเนียนค่ะ บดบดบดไปค่ะ แล้วมาดูค่ะ ความเนียนของครีมค่ะ พอได้มาแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดค่ะ แล้วก็เอาครีมที่ได้เนี่ยทาให้ทั่วหน้าและลำคอค่ะ ทาเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งเอาไว้ 15 นาทีนะคะ ก่อนที่จะไปล้างออกค่ะ ก็ 15 นาทีนี้ก็จะไปทำอะไรก็ไปทำค่ะนะคะ จะไปกวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ซักผ้านะคะ ก็ให้ครบ 15 นาทีค่ะ พอครบ 15 นาทีเราก็มาล้างออกค่ะ หน้าก็จะเนียนเต่งตึงแบบนี้แหละค่ะ